สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะคิดถึงกันนะจึงมาพบกัน อยู่บ้านแสนเหงามากมาย อยู่บ้านแสนเหงามากมายแต่ไม่ต้องเดียวดายถ้าเรามาพบกัน สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะคิดถึงกันนะ จึงมาพบกัน อยู่บ้านแสนเหงามากมาย อยู่บ้านแสนเหงามากมายแต่ไม่ต้องเดียวดายถ้าเรามาพบกัน สวัสดีค่ะเด็กๆครูจุ๋มอยู่บ้านเหงาจังเลยค่ะจึงขอมาพบกับเด็กๆทางการเรียนออนไลน์ค่ะ วันนี้พบกับครูจุ๋มในทักษะภาษาไทย เด็กๆได้เรียนรู้จักพยัญชนะไทยไปกันหลายตัวแล้ว วันนี้ครูจุ๋มก็จะมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักเพิ่มอีก2ตัวค่ะแต่ว่าจะเป็นพยัญชนะตัวใดนั้น มาท่องคำคล้องจองตามครูจุ๋มกันก่อนดีกว่าค่ะ เด็กๆจะได้ทราบว่าคือพยัญชนะตัวใดค่ะ เรามาท่องคำคล้องจองพร้อมกันเลยนะคะ พอเอ๋ยพอพาน มีเชิงที่ฐาน เช่นพานใส่ของ พานใส่ดอกไม้ ธูปเทียนถวาย ไว้ไหว้พระเอ๋ย เด็กๆทราบกันไหมคะ ว่า คือพยัญชนะตัวใดจากคำคล้องจองที่เราท่องกัน ยังไม่ได้ยินเสียงเด็กๆตอบเลยค่ะถ้าอย่างนั้น มาฝึกท่องตามครูจุ๋มอีกรอบนึงนะคะ พอเอ๋ยพอพาน มีเชิงที่ฐาน เช่นพานใส่ของ พานใส่ดอกไม้ ธูปเทียนถวาย ไว้ไหว้พระเอ่ย อุ๊ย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 ครูจุ๋มได้ยินเพื่อนตอบกันค่ะ น้องกันตา น้องแพมมี่ น้องวินเทอร์ น้องกล้วยไม้ ตอบกันเสียงดังว่า พอพาน พยัญชนะที่ตรงกับภาพพาน คือ พอพาน พอพานออกเสียงว่า พอ พอ ดูปากครูจุ๋มนะคะเด็กๆ พอ เรามาจัดรูปปากและฝึกออกเสียงกันค่ะ ให้ริมฝีปากบนและริมฝีปากล่าง ชิดกันค่ะ เหมือนกับเด็กๆกำลังเม้มปากอยู่ค่ะ ดูปากครูจุ๋มนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ แล้วให้เด็กๆเปล่งเสียงออกมาว่า พอ ดูปากครูจุ๋มนะคะลูก พอ เรามาฝึกออกเสียงกันค่ะ พอ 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 เก่งมากเลยค่ะ เก่งกันทุกคนเลยค่ะลูก เด็กๆ คะ พยัญชนะพอพานยังออกเสียงเป็นคำอื่นๆได้อีกค่ะ เช่น พอพ่อ ดูปากครูจุ๋มนะคะเด็กๆ แล้วออกเสียงตามด้วยนะคะ พอพ่อ อีกครั้งหนึ่งค่ะ พอพ่อ เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะ พอเพื่อน ออกเสียงตามดูปากด้วยนะคะ พอเพื่อน ปรบมือให้เลยค่ะ คำต่อไปค่ะ พอพัด พอพัด ออกเสียงตามครูจุ๋มอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดูปากนะคะ พอพัด สุดยอดค่ะ คำต่อไปนะคะเด็กๆ พอแพะ อีกครั้งหนึ่งค่ะลูก พอแพะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ มีอีกหนึ่งคำค่ะ พอพริก ดูปากครูจุ๋มและออกเสียงตามนะคะลูก พอพริก ปรบมือให้ทุกคนเลยค่ะ เด็กๆได้รู้จัก พยัญชนะพอพานและฝึกออกเสียงกันไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวเด็กๆก็จะเก่งเองค่ะ เด็กๆคะพยัญชนะพอพานออกเสียงว่า พอ แต่ เด็กๆคะ พยัญชนะพอพาน ยังมีเพื่อนอีกหนึ่งตัวค่ะที่ ออกเสียงเหมือนกันเลยแต่หน้าตาเขาไม่เหมือนกันค่ะ พยัญชนะตัวนั้นก็คือ พอสำเภาค่ะพอสำเภาออกเสียงว่า พอ พอ เหมือนกับพยัญชนะพอพานเลย ถ้าอย่างนั้นเรา มาฝึกออกเสียงกันค่ะ แต่ น้องฮานะค่ะน้องฮานะขา ออกเสียงว่า พอดูปากครูจุ๋มนะคะ พอ สุดยอดค่ะเก่งมากค่ะลูกฮานะ ต่อไปต่อไปค่ะต่อไป น้องเกตค่ะมาค่ะมาค่ะน้องเกตขาเดี๋ยวค่อยไปเล่นจิ๊กซอว์ต่อนะคะ มาฝึกออกเสียงกับครูจุ๋มก่อนนะคะ น้องเกตออกเสียงว่า พอดูปากครูจุ๋มนะคะ พอ ปรบมือให้ค่ะ พยัญชนะพอสำเภา ออกเสียงว่า พอ ดูปากครูจุ๋มค่ะ พอ และยังออกเสียงเป็นคำว่า พอภูเขาได้อีกค่ะ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยค่ะลูก ฝึกออกเสียงบ่อยๆพยัญชนะพอพานและพอสำเภา ออกเสียงว่าอย่างไรนะคะเด็กๆ พอ อีกครั้งหนึ่งค่ะลูก พอ ปรบมือรัวๆค่ะเก่งทุกคนเลยค่ะลูก เราได้เรียนรู้พยัญชนะ พอพานและ พอสำเภา ซึ่งพยัญชนะพอพานและพอสำเภา เป็นพยัญชนะที่ออกเสียงว่า พอ พอ เหมือนกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนเรามาฝึกออกเสียงพอจากคำต่างๆกันอีกรอบหนึ่งค่ะ พร้อมไหมคะเด็กๆคำแรกค่ะ พอพาน พอพาน พอพ่อ พอพ่อ พอเพื่อน พอเพื่อน พอแพะ พอแพะ พอพริก พอพริก พอภูเขา พอสำเภา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ พยัญชนะ พอพาน และพอสำเภา ออกเสียงว่าอะไรนะคะเด็กๆ โอ้โห ออกเสียงดังกันทุกคนเลยว่า พอ พอ เก่งมากค่ะ ครูจุ๋มขอฝากการบ้านเลยนะคะ ให้เด็กๆ ฝึกออกเสียง พอ จากคำต่างๆค่ะ เช่น พอพาน พอพ่อ พอภูเขา พอสำเภา หรือคำอื่นๆที่ออกเสียงว่า พอ ก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะครูจุ๋มรบกวนคุณพ่อคุณแม่ถ่ายวิดีโอขณะเด็กๆปฏิบัติกิจกรรม แล้วส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ เวลาหมดอีกแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ